อ้าวลองลอง
ดึงกุงๆเนาะ
เป็นไงปู่กินง่ายไหม
เอออันนี้อาจจะดีกว่าจีบ ตะแคงเยอะ
<laughs>
<laughs> เออนี่ใช้ได้อันนี้
เออ
วัวนี่ดีโพด คือกรีดมีธรรมดา
เป็นไงกินง่าย
เออ
ในขนาดคนไม่เคยใช้เนี่ยนี่
อืม ใช้ได้แล้วนี่โอ้ดูนี่ดีกว่า แบบนี้ดีกว่าดีกว่าตะแคง
<laughs>
มันถือตัวหนายางพอดี
เออ
ใช้ได้ใช้ได้ สวยมาก
สวยมากเลยนะ
ของแท้เลย
โอ้อายุจะแปดสิบแล้วเนี่ย
<laughs> อืม
<laughs>
อายุเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว เบื้องปากใต้นี่แต่อายุเยอะๆแปดสิบหุ่น
<laughs>
ก็ทำ
กรีดได้เหมือนเดิม
ทำงานออกกำลังกาย อยู่บ้านเฉยๆง่อย เป็นโรค <laughs> ไม่ได้
กรีดดีมากเลยเปลือกก็บาง
โอ้ดีพูด
น้ำยางก็ออกดี
อืมมันนิ่นคุ้มดี โอ้ยแบบนี้ดีกว่า ใช้ได้เลย เอาโอ้ดีครับ
<laughs>
<laughs> แบบนี้ใช้ได้ ไม่ใช่ทุนเออกี่บรรทัดหรอก
เอามาดูอันนี้อันนี้ ตา
เปลี่ยนไหม
<laughs> มีดใหม่มีดใหม่ยังไม่ทันชิน
เออชิน ล่องล่องของอื่นเลยนะ
อ่า
อย่าละ หยังวะเออ
โอ้ยดูดิขนาดหนิ่งไม่เคยกรีดเนอะ
เออว่าเดี๋ยว
ห้าหกมีดมันไปแค่ได้น้อยเดียวเอง
มันกินบาง
กินบางอืมน้ำยางมันก็ออกดีอยู่
โอ้ยางออกดีครับวะ
ทำนี่ละ
อืม
มันโอ
นี่เต็ม้พูดแล้วนี่
ออกหลายปานนี่แล้ว
นี่
อืม
พูด
ออกดีอยู่ ยางไหม
ยางใหม่ไม่เคยกรีดอีกต่างหากกรีดได้เนียนขนาดนี้ <laughs>
สิ้นเดือนไม่งัดทั้งงัดคือคนยังผมหรอวะ
น้ำยางก็ออกด
โอ้ยผมทางงัดอย่างเดียว
ี
เออเต็มโป๊ะว่าให้ล้นว่ามีกลับ
งา งายาง
เต็มขายอย่างเดียว
แกอย่างเดียว
จังมีดกระซัง
ให้จะจิ้มดิ
แต่ยายผมตัวช่วยกินหลายเนาะ
นั่นเอา